ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา เอฟ ซี ทุกคนไปตามแนวทางของคุณพ่อเซียนอุดรนะคะ จะเป็นตำลาวธรรมดาเนาะค่ะ ให้มาแล้วเนาะค่ะ สิเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รอตำลาวสายด่วนของคุณพ่อเซียนอุดร คุณพ่อเซียนอุดรบอกบอกพรนภาว่า ของดไปจักสองสามงวดก่อนเด้อค่ะ สำหรับตำลาวสายด่วนเพราะมันบ่เข้าเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยของดไปก่อนเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้พรนภาจะพา เอฟ ซี ไปตามแนวทางของคุณพ่อเซียนอุดรนะคะ คุณพ่อเซียนอุดรก็ให้มาแล้วนะคะ คุณพ่อเพิ่นทัก ไลน์ มาบอกพรนภาว่า ของตำลาวสายด่วนของดไปจักสองสามงวดก่อนเนาะค่ะ เนื่องจากว่าเลขมันบ่เข้าเนาะค่ะ ก็เลยของดก่อน แต่ว่าวันนี้มีเป็นตำลาวธรรมดาเนาะค่ะ ตำลาวธรรมดา เดี๋ยวพรนภาจะเอาแนวทางงวดของงวดที่ผ่านมาเปรียบเทียบให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะ บ้านของคุณพ่อเซียนอุดรของเพิ่นนี่ เลขหน้าเนาะค่ะ เจ็ดสี่ มันจะเป็นล่างเนาะค่ะ แต่ว่าทางบ้านเรามันบ่แม่นเนาะค่ะ แต่ว่าคุณพ่อเซียนอุดรก็เลยว่าทางบ้านเพิ่นถูกอยู่ว่าซั้นค่ะ นี่เนาะค่ะ จะเป็นสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะค่ะ ก็เข้าเนาะค่ะ เข้าเป็นของลาวธรรมดาเนาะค่ะ ส่วนลาวสายด่วนบ่เข้าเนาะค่ะ ลาวสายด่วนให้มาเจ็ดสองนะคะบ่เข้า มื้อนี้ก็แนวทางมาแล้วเนาะค่ะ จะเป็นของลาวธรรมดาเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นลาวธรรมดา ก็คืออย่างที่บอกไปแหล้วเนาะค่ะว่าลาวสายด่วนของดไปจักสองสามงวดก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้พรนภาจะนำเสนอเป็นของลาวธรรมดาเนาะค่ะ ของคุณพ่อเซียนอุดร เป็นงวดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกแปด เนาะค่ะ เดี๋ยวหนูจะสรุปใส่ให้ เอฟ ซี เด้อค่ะ แล้วก็จะมีเป็นหลักฐานเนาะค่ะ หลักฐานว่าคุณพ่อเซียนอุดรส่งมาให้พรนภาจริงๆนะคะ จะเป็นหลักฐาน มาค่ะเดี๋ยวหนูจะสรุปให้ฟังเด้อค่ะ งวดนี้คุณพ่อให้มาเป็นวิ่งเจ็ดกับสามนะคะ บนล่าง เน้นเจ็ดเนาะค่ะ วิ่งนี่เน้นเจ็ด จับคู่เจ็ดห้าเจ็ดหก สามเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็เจ็ดเจ็ดสามสาม ส่วนตัวเน้นนะคะ เน้นไปที่เจ็ดหกกับสามเจ็ดนะคะ กันไว้จากกันเจ็ดเจ็ดกับสามสามเด้อค่ะ ส่วนเลขสามคู่นะคะ คุณพ่อเพิ่นให้มาเป็นเจ็ดสามเจ็ดเนาะค่ะ กับหกเจ็ดเจ็ด ทั้งเบิดนี้ก็ไปกลับบนล่างเด้อค่ะ พรนภาก็ขอขอบคุณคุณพ่อเซียนอุดรนะคะ ที่เอาแนวทางตำลาวมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องเฮานะคะ ในคลิปนี้จะเป็นตำลาวธรรมดาเด้อค่ะ พรนภาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีกับคุณพ่อเซียนอุดรเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ